เกมเริ่มต้นขึ้นครับคู่นี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่2ครับพบกับโปลิศเทโรทีมอันดับที่4ครับพี่ฟู
ครับ สุประโชคสารชาติตอนนี้บินถึงดูไบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่มบรรดาทีมชาติในฤบดินทร์ขึ้นมาเดินขวาบอลของบุรีรัมย์ให้มาจานไม่รับอาจารย์
ไม่ใช่
อ๋อยังเหรอเปิดมาได้โคกโอ้
โอ้ไม่กัน
เรียบร้อยครับ
โอ้มาเร็วฮะ
เช็ค VR เลย
จาน
จานเฮ้ยเมื่อกี้มันเฮ้ย ครับดินน้ำมาแล้วปั๊มเวลมาแล้วเว้ย อีกเกาเปิดยาวขึ้นมา กูไม่ได้งานต่อให้มันรู้ไปแล้วเอาดีให้มา นฤบดินทร์ทางขวาบอลของบุรีรัมย์ครับนฤบดินทร์ย้อนกลับมาหลังมีบันดอนโอนิลให้มานฤบดินทร์นฤบดินทร์เปิดมาเอาอีกแล้วครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้ ไม่ได้ครับบุรีรัมย์ลูกสอง
เป็นไง
สุดยอดมิติใหม่แห่งการพากย์ของเรา
โอ้โห
ครับ
สดกว่านี้ก็ปลาตลาดไทยตรงนี้บอกเลย
ฮะฝากแผ่นบีด้วยก็แล้วกันครับผม
โอ้โห
พี่ยอมไม่ได้ไงพี่ได้โทรถามว่าขี้ใครเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
มี contact นะเป็นไร ส่งให้พี่ฟุกโทรหาหน่อยดิ
ใครวะ
แล้วจังหวะนี้ขึ้นมาครับบุรีรัมย์ทางขวาให้มาซามูเอลปาดเข้ามาตรงกลางแล้วยิงเรียบ
เรียบ
เรียบร้
ร้อย
ร้อ ย
อย
2-0 ครับโอ้โหบุรีรัมย์วันนี้ออกตัวร้อนแรงสุดๆเลยฮะ
อ๋อเป็นซามูเอลเอโต้
รู้คนเดียว
ไม่ละเก่าด้วยไง
โอ้โห
เก่าด้วยไง
มันไม่ยอมด้วยว่ะบอลของเทโรให้มาจานไม่ล้ำสุพจน์จดจำสุพจน์จดจำเรียบร้อ
เอ้า ยิง
เอ้ยเอาแล้วครับ2-1ฮะ
ย อังเข้าห้องพากแน่นอนครับ
โอ้โหอ่ะนาทีที่71ครับเป็นบอลบุกของโปลิศเทโรจังหวะที่แทงมาเอ้าไม่ล้ำหน้าที่บุตรจินดาบล็อกเข้าขวามาจ่ายมาลูกนี้ล้ำหรือเปล่าเฮ้ยไม่ล้ำแล้วยิง
ล้ำดิ ล้ำดิเอาไม่ล้ำ
เอ้า
โอ้ยได้ด้วย
โอ้โห
เรียบร้อยเลยโอ้โห
ครับโอ้ตีเสมอได้แล้วครับคิวา
แม่ เทโรบอก come on เลยโอ้โหลูกนี้ไม่ล้ำด้วยดูบอลของ เทโรครับจากลูกเตะมุม
ผู้สาตัวออกมาแล้วเว้ยอาลีซงสองมาเนี่ยจังหวะนี้เปิดเตะมุมเข้ามาแล้วเฮ้ยโอ้
อาริสงก็ขึ้นมาโอ้โห
โอ้
โห ไม่ได้
ย
โอ้ my god ประสิทธิ์ประดุงโชค
ไม่เข้าวะ โอ้โห
โอ้โห
แล้วยังไม่จบครับ
ยังไม่จบยังไม่จบครับเทโรโอกาสเทโรหักกลับมาเสาแรกไม่มีครับโอ้โห
โอ้แล้วเสียดายจัดๆครับแล้วจบที่เสมอ 2-2 ครับ
โอ้โหประสิทธิ์
ตามนั้นเลยฮะ <laughs> แชร์ให้แล้ว
ครับผมก็แชร์ให้
โอ้คุ้มนะแชร์ทีเดียวเนี่ย
นะ จะไลน์ไปบอกสุภชัยใจเด็ดก็เดี๋ยวจะเสียมารยาทไปกวนสมาธิทีมชาติเขาบ่นว่าร้อนครับ
ใครครับ
อะไรดี ไอแซคฮอตนี่ ไม่รู้เหมือนกันตอบมาเลยเดี๋ยวรออ่าน
แล้วโอ้โหนี่ไงโดนทักทายครับทางมูบอกคองบอลเหนียวเหรอ
โอ้โห โอนิว สุพนัทมาที่ซามูเอลโอ้โหคล้องสวยเลยครับสุภโชคคืนมา สุพนัทโอ้โหได้ยิงครับแต่ว่าบอลมันก็เบาไปหน่อยครับ น่า
พอแล้ ว พอแล้ว นี่ถ้าไม่ห้ามนี่จบเพลง
โอเคโอเคโอ้ดีดีมีคนห้ามไง
แล้วขึ้นมาครับจังหวะนี้สุภโชค ยกข้างในมาซามูเอลให้มาสุพนัทเหมือนตายิงเรียบร้อย
เรียบร้อย
1-0 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตันมูขึ้นนำไปแล้ว
โอ้แล้วบอสโควิดไปแย่งมาจากเท้าเลยครับสันติธร คืนมาบอสโควิดออกมาเดนิสดาเบไลครับ อาทิตย์บุจินดาจ่ายง่ายๆสุโพจดจำพลิกข้างในยังไม่มีเพื่อนและดีดโอ้โห
เฮ้ย เอาไปเลย Goal of the Week เอาใหม่ครับพี่บุ๊กแก้ตัว
พอดูยังไม่ยิงเลยเนี่ย
เคาะอยู่นะบอลเคาะครับ
นี่แหละครับสไตล์ตังมู
อ๋อแกเล่นอย่างนี้
ใช่ครับอ่ะแล้วขึ้นมาทางซ้ายครับอองทูจังหวะนี้เปิดมาเสาสองเข้ามือประสิทธิ์พดุงโชคครับ
ไป
เอาไม่ใช่เหรอ
แนวสารคดีสัตว์โลกเลยครับผมครับผม
สันโลกผสมพันธุ์
ชุมพลครับโอ้แล้วจบครับโอ้โห
แล้วโอ้
ลุยกันต่อครับคุณอู๋ทวน cursor สักหน่อยเพราะว่าคู่แรกเรา อาจจะได้ไม่เน้นย้ำไปนะครับ cursor
แสดงว่าคุณอู๋นี่ภาษาอังกฤษนี่เก่งเลยใช่ไหมฮะสีเหลืองนะฮะ
ได้อยู่ครับพอได้อยู่ yellow ครับ
มีดครับ
อีโต้ครับ
ครับผมเอาแค่นี้สั้นๆบอกครับผม
แค่นี้กลับเลย
จังหวะมันมาพอดีเอ้าเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย โอ้โหซามูเอลโรซา
คือเล่นยาวเมื่อกี้แล้วกลัวเขายิงก่อนฮะ 0-0ครับว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังครับคุณผู้ชมฮะดูกรกฎวิริยะอุดมสิริให้มาที่สุพนัทเหมือนตาสุพนัทมาแล้วสุพนัทมาแล้วเรือลำน้ำใสเปิดตรงกลางได้โอ้
โอ้ย
ไม่ได้ครับว่าบอลชนคาน
โอนิวมาซามูเอลครับ ขึ้นหน้ามาแล้วครับโอนิว สุพนัทจ่ายเข้าช่องมาซามูเอลได้ยิงเรียบร้อยโอ้โห
ยิงโอ้โห
จังหวะเดียวเท่านั้นครับของเกมครับ โดนโอนิวตัดบอลไปแล้วโอ้โหจะทดเจ็บกี่นาทีก็ต้องดูกันครับ
แล้วสไตล์ของบุรีรัมย์คือเคาะบอลด้วยไงเคาะค่าเวลาอุ้ย
โอ้โห
อ้าวเข้ามุมธงแล้วเข้ามุมธงแล้ว ไม่ฟาเปิดมาอาจจะจบเรียบร้อย
โอ้โ
เรียบร้อยเลยโอ้โห
ครับบุรีรัมย์ชนะครับ
ห
1-0
บุรีรัมย์ครับ comeback กลับมาได้ในเกมสุดท้ายวันนี้ครับ